นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องจงสร้างพื้นที่ของความคิดให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเห็นโอกาสที่เข้ามาข้อความทวิตจาก Tom Bilyeu ได้เขียนข้อความไว้ว่าคุณจำเป็นจะต้องรักษาพื้นที่ในความคิดของคุณเพื่อให้คุณสังเกตเห็นโอกาสที่ดีเอาไว้ด้วยพื้นที่ในความคิดนั้นจะช่วยให้คุณเห็นโอกาสในวิกฤตที่เข้ามายังตัวเราเองข้อความทวิตนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องครุ่นคิดแล้วจำเป็นจะต้องนำกลับมาขบคิดให้ได้ไม่เช่นนั้นเราก็จะเสียโอกาสในการที่เราไม่สามารถจะมีพื้นที่เพียงพอในการขบคิดถึงปัญหาแล้วก็มีพื้นที่ในความคิดเพียงพอต่อการจัดการปัญหาในอนาคตได้อย่างแน่นอนปัญหาชีวิตนั้นเปรียบเหมือนสิ่งที่เราต้องแก้ไขในชีวิตประจำวันเปรียบเหมือนการล้างจานเปรียบเหมือนการอาบน้ำและเปรียบเหมือนการกินข้าวคุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยง3สิ่งนี้ไปได้เลยถึงแม้คุณจะมีคนล้างจานให้คุณถึงแม้คุณจะมีคนอาบน้ำให้คุณและถึงแม้คุณจะมีคนป้อนข้าวให้คุณนั่นคุณก็ยังจำเป็นจะต้องทำ3สิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะชีวิตทุกวันเราจำเป็นจะต้องทำสิ่งต่างๆที่เรียกว่ากิจวัตรประจำวันนั่นเองผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าโอกาสกับวิกฤตอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันเพียงแต่เรามีมุมมองต่อสิ่งเหล่านั้นแตกต่างกันเท่านั้นเองเมื่อเรามีความทุกข์เราก็ต้องจัดการความทุกข์เราจึงต้องแยกเป็นทุกข์กายกับทุกข์ใจเมื่อเรามีความทุกข์ที่กายเราก็ต้องแก้ที่กายและเมื่อเรามีความทุกข์ที่ใจเราก็ต้องแก้ที่ใจนั่นจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดก่อนหน้าที่เราจะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้เราจะต้องมีพื้นที่ในการที่เราได้ขบคิดมันแน่นอนว่าพื้นที่แต่ละวันเต็มไปด้วยปัญหาข้อความทวิตนี้มาย้ำเตือนบางสิ่งในเรื่องเกี่ยวกับการที่เราต้องหาโอกาสหาเวลาหาจังหวะสิ่งต่างๆเพื่อให้เราได้ขบคิดกับปัญหาบ้างไม่ใช่ว่าโอกาสที่ดีเข้ามาเราก็มองไม่เห็นมันเลยโอกาสที่ดีของการเห็นความทุกข์ก็คือการที่เรารู้ว่าวันนี้เราสุขหรือทุกข์กันแน่หลายคนไม่รู้ว่าวันนี้สุขหรือทุกข์จนกว่าที่เราจะผ่านพ้นวันนี้ไปแล้วเราก็พบว่าเฮ้ยอดีตที่ผ่านมานี่สุขกว่านี้เยอะเลยผมไม่อยากเห็นใครหลายคนกำลังประสบพบเจอปัญหาเหล่านี้ว่าวันนี้ล่วงเลยผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เราไม่รู้หรอกว่าวันนี้คือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเราหรือยังสิ่งที่เราจะพอใจกับตอนนี้ได้ก็คือการที่เราเข้าใจสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเราไม่เพียงแต่ว่ามันจะดีหรือแย่ขอแค่มีการที่เราอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริงเข้าใจธรรมชาติเข้าใจสัจธรรมของชีวิตเข้าใจการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่ว่าสุขหรือทุกข์วันหนึ่งมันก็เข้ามาแล้วมันก็ผ่านไปเช่นเดียวกันไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปเมื่อเราสร้างพื้นที่ส่วนที่เหลือเอาไว้สักหน่อยความคิดก็จะมีความเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นการเห็นโอกาสในสิ่งที่เข้ามายังชีวิตของเราก็ย่อมมากตามแน่นอนถ้าเกิดสมมติเรามองเป็นพื้นที่ของ การฝากไฟล์ละกัน ชีวิตหนึ่งอาจจะมีพื้นที่ประมาณ1เทราไบต์เราอาจจะฝากไฟล์ได้ทั้งหมด 1,000 ไฟล์ สิ่งที่เราต้องฝากแต่ละไฟล์เนี่ยเราก็ต้องสังเกตว่ามันมีพื้นที่พอให้อีกหลายๆไฟล์ในอนาคตหรือเปล่า แน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องจัดการไฟล์ที่ไม่ได้ใช้ไปแล้ว เหมือนกันเปรียบเหมือนกับความคิดที่เราต้องจัดการตลอดเวลา เราต้องบริหารพื้นที่ของการที่เรารับรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนอายุเท่าไหร่ หรือไม่ว่าคุณจะมีความรู้เพียงใด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องมีโอกาส มีพื้นที่ในการเปิดรับความรู้ใหม่ๆ เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกัน ไม่อย่างนั้นคุณก็จะขาดประสบการณ์ แล้วก็ขาดการปรับตัวไปโดยปริยาย เรียนรู้ที่จะมองวิกฤตเป็นโอกาสที่สำคัญ และดีที่สุดในชีวิตของเรา หากเรามองเพียงแค่ว่าวิกฤตก็คือวิกฤต เราจะไม่สามารถมองเห็นทางออกของปัญหาได้เลย ผมเชื่อว่าตรงนี้สำคัญที่สุด ก็คือเราต้องมองวิกฤตคือโอกาสเท่านั้น ถ้าเกิดสมมติคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกๆปัญหาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมากะเกณฑ์คาดคะเนได้เลย อย่างเช่นปัญหาวิกฤตโควิดเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะจบเมื่อไหร่ แต่เรารู้เพียงแค่ว่าวันนี้เรามีวินัยไหม เรารู้หรือเปล่าว่าเราควรจะป้องกันยังไง ใครที่ติดก็ควรรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรจะพึงรับผิดชอบ ไม่ว่าใครก็ตามก็เป็นพลเมืองที่ดีได้เช่นกัน เราอาจจะไม่ต้องเป็นคนที่ดีเลิศเลอ แต่เราก็อาจจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้คนในสังคม สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ตราบเท่าที่เราปฏิบัติต่อไป ความสุขในชีวิตจะแปรผันตรงกันกับพื้นที่ในความคิดอยู่เสมอ อย่าเป็นคนที่เหมือนน้ำเต็มแก้ว แต่จงเหลือพื้นที่ของแก้วเอาไว้ เพื่อที่จะเติมน้ำได้อยู่เสมอ ถ้าเราลองเปรียบชีวิตเหมือนกับแก้ว ที่เราเอาน้ำเติมเข้าไปเต็มแก้ว แน่นอนน้ำเต็มแก้วคือการที่เราไม่สามารถที่จะรับรู้เรื่องอะไรใหม่ๆได้อีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีและไม่ดีก็ตามแต่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ก่อกวนแล้วก็กระทบกระทั่งจิตใจเราตลอดเวลา มีหลายคนมากๆที่เกิดมาในครอบครัว หรือว่าอยู่สภาพแวดล้อมที่เจอปัญหามากมาย บางคนเจอปัญหามาก แต่เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่น้ำเต็มแก้ว กลับกัน บางคนเจอปัญหาน้อย แต่เขากลับกลายเป็นคนที่เป็นน้ำเต็มแก้ว สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถชี้วัดได้เลยว่า คุณเป็นคนที่เจอปัญหาในชีวิตมากหรือน้อยเพียงใด แต่มันจะวัดได้จากการที่คุณมีพื้นที่เพียงพอให้กับปัญหาในอนาคตหรือเปล่า บางคนมีปัญหามาก แต่พยายามบำบัดปัญหาอย่างรวดเร็ว เขาก็สามารถยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุข ในอีกขณะเดียวกัน อีกคนนึงเขาไม่สามารถจัดการความทุกข์ได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้เขามีความทุกข์เข้ามาไม่มากเท่าไหร่ เขาก็มักจะยึดติด เขาก็มักจะเป็นน้ำเต็มแก้ว ไม่เคยเทน้ำในแก้วนั้นทิ้งออกเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ความทุกข์ที่เปรียบเหมือนน้ำเทเข้ามาใส่แก้วของเขา แก้วเขาก็มักจะเอ่อล้นอยู่เสมอ แล้วนั่นคือความจริงของชีวิตว่าเราควรจะเทน้ำออกบ้าง เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำเริ่มเต็มแก้ว เพื่อที่เราจะได้มีพื้นที่เผื่อสำรองไว้กับความทุกข์หรือปัญหาในอนาคตที่เข้ามายังในชีวิตของเรา สุดท้ายนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา การเลือกที่จะมองเป็นสิ่งที่ยังคงจำเป็นอยู่เสมอ ไม่ใช่ไปบังคับให้เราต้องคิดในแง่ดี แต่ให้คิดว่าแล้วมีทางออกอื่น นอกจากหาโอกาสจากปัญหาหรือไม่ มีคนหลายคนมากๆที่กำลังสับสน ว่าให้เรามองโลกในแง่ดี อย่างเช่น เวลาเราเจอความทุกข์ นี่มันไม่ใช่ทุกข์นะ นี่มันคือเป็นแรงผลักดัน สิ่งที่เรามองแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าความทุกข์คืออะไร มันจะไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้เลย ถ้าเกิดสมมติอยู่ดีเราพูดออกไปแบบนั้น แล้วก็คิดออกไปแบบนั้น เพราะว่าการที่เราคิดว่าความทุกข์คือแรงผลักดันเนี่ย เราจะต้องเข้าใจความทุกข์ก่อนอย่างแรก การมองโลกในแง่ดีเนี่ย มันไม่ใช่การมองโลกสวย หรือมองโลกกลับกัน แต่มันคือการที่เรามองโลกตามความเป็นจริงว่าโลกมันมีทั้งสุขและทุกข์ ทุกข์ให้รู้ สุขให้เข้าใจมัน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสุขกับทุกข์มันก็คือประหลอดเดียวกัน มันคือตัววัดเดียวกันนั่นเอง เมื่อทุกข์ลดสุขก็มากขึ้น เมื่อสุขน้อยลงทุกข์ก็มากขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แปรผันตรงกัน ถ้าเราเรียนรู้ในชีวิต เราจะเข้าใจว่าการมองโลกในแง่ดีอาจจะไม่ดีเท่ากับการมองโลกตามความเป็นจริง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเหตุผล เราก็มักจะมองไปที่เหตุและผลว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้เรามีความสุขและเรามีความทุกข์จริงๆ เราจงแยกให้ออกแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเป็นคนมีปัญญามากยิ่งขึ้น สิ่งนี้จะสำคัญมากกว่าการมองโลกในแง่ดี โดยประมาณค่ามิได้เลย ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ